สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือสามก็หก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สามหกศูนย์ สี่ หกสาม สี่เจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสี่ เจ็ดหกเก้า นะคะ สี่หกเก้าด้วยเด้อ จับคู่ก็สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามสี่สี่สาม หกเจ็ดเจ็ดหก นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ นี่คราวที่แล้วเราจับผิดที่ ถ้าจับคู่หน้าถ้าก็ถูกไปแล้ว บนล่างเลย วันนี้เอาใหม่นี่ เราจับหน้ากับท้ายให้เด้อ จำเอาไว้นะนี่ หกสี่เก้า เก้าหกเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์สี่ สามหกศูนย์เนาะ สามหกเจ็ด โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าสงสัยก็กดดูย้อนหลังเอาเด้อ เราถ่ายไว้ให้การทำ มันมีการทำตั้งหลายแบบเนาะ เราแบบง่ายๆสั้นๆ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ